สลามุอะลัยกุม วันนี้เรามาอยู่กันที่ร้าน บิงซูนม 6 กับภรรยาสุดสวย อยู่ตรงไหนนะวาน
พระราม 9 กรุงเทพกรีฑา เขตบางกะปิ
กรุงเทพกรีฑา เออ
ถนน
กรุงเทพกรีฑาก็บ้าแล้ว ทะเล ถาดแต่ใส่จานมา
<laughs>
<laughs> ทะเลถาด
ยังไม่เคยตาย
อย่าง วาง
มันต้องใช้ถุง
เราสั่ง
การกินอย่างเงี้ยต้องใช้ถุงมือ
เราสั่งทะเลถาดไป แล้วก็บิงซูเมลอนแล้วก็อะไรนะ ไก่ทอด
ไก่ทอดไก่เกาหลีชีส
เกาหลี มาลองชิมดิแล้วก็ว่ารสชาติเป็นไง
เค็ม เค็มๆ เอากินได้
กินพริกเผาพริกเผาใช่ไหม
มันก็เป็นอย่างนี้แหละ
อาหารทะเลใช่ไหม บางเรื่องมันจะออกแบบหวานๆแบบกลิ่นแน่นๆอะไรอย่างเงี้ย
เปรี้ยวๆอะไรเงี้ยเหรอ
เออ อือหือ
กุ้งสดเอ้ย
เขาเรียกว่าอะไรวัตถุดิบสด เฮ้ย <laughs> มั่วจริง
อยากใช้มืออะ
ใช้มือดิมี
มันมีไข่ด้วยอ่ะ
อือหืออื้อหืออื้อหือ ดูดเลยดูดเลย
กุ้งมันมากอ่ะ ทำไมมันอ่ะ
รสชาติไหนลองคุยซิว่ารสชาติเป็นไง ทะเลถัง
มันเค็มเค็ม หวานหวาน
ไม่มีอะไรแค่นี้แหละ
แล้วก็
แค่เค็มเค็มหวานๆเนี่ยนะ ละมุนไหม
เหมือนกะทิ เหมือนกะ
อ๋อเขาใส่กะทิ เออน่าจะเป็นกะทิมากกว่านมข้น
เอ้าอะไรอ่ะ
บางนึกว่านม เนียบน้อย
ไก่เกาหลีชีส
ไก่เกาหลีชีส
เดี๋ยวจะดึงให้ดูว่ามันแบบ
แต่ช้อนแบบช้อนเละมากอะ <laughs> ช้อนรอยของเก่า อื้อหือควันควันควันไม่ต้องดึงอะเยอะเยอะเยอะ
วางมันไม่หลุดอ่ะ
ดูหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส
วางมันจัดได้ค่ะ
มือสิมือ
อายเขาใช้มือบ้านนอก
ที่ไหนเขาใช้มือทั้งนั้นนะวะ กินได้ไม่น่ากินมากๆอะ <laughs> คลุกคลุกกับทะเลถาดมั่วหมดแล้ว เร็วสักคำหนึ่งเร็ว
ชีสพันคอตายแน่
อื้อหือคำใหญ่ รสชาติเหมือนทะเลถาดเลย
อร่อย
เหมือนทะเลถาดเมื่อกี้เลยใช่ไหม
เค็ม
เออ
ๆกรอบ
พอไหลเค็มๆอ่ะ เออกินมัน
ๆอืม ป้าม <laughs> ชีสพันคอมากคือกินไม่ได้จริงๆ อะไรที่เหนียวๆในคอคือกินไม่เป็นไม่ชอบ
เดี๋ยวนะ
โอ้โหอร่อยอร่อย อ้าม <laughs> สัมภาษณ์เลยค่ะรสชาติเป็นยังไงบ้างคะ
กลิ่นมันไม่เต้าเจี้ยว แล้วก็อะไร
เปื้อน เปื้อนปาก ข้าง
อะไรอะไรก็ไม่รู้แหละแต่ที่รู้เนี่ยเต้าเจี้ยว มีไก่มีชีส อาจจะเป็นเต้าเจี้ยว ดองบงชุบ ว่ามันปิดรูรับเสียงมาสองทางเออต้องถือมา
ๆอืม
ตาดา มาแล้วจ้า อุ้ยหน้าอิ่มเอิบยิ้มแย้มแจ่มใส นี่
จิ้ม
เอาเชิญเลย เชิญเชิญเชิญ อือหือ อืม มีอะไรมั่งเนี่ย มีกีวีมี แอปเปิลเอ้ยอะไรนะ สตรอเบอรี่แล้วก็อันนี้อะไรวะเนี่ย
อันนี้ขนมบดินวะอันนี้นมข้น
จริงปะเนี่ย อันนี้มันรู้สึกจะเป็น butter cake butter cake ฟองดองมาริยอง
ฟัง พูดจาดีนะเนี่ยบัตเตอร์เค้ก
ใช่ไหมล่ะ
หนูว่าขนมบดินก็ขนมบดิน
โอเค อ่ะจัดการ ช่วยได้ ตึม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 
งัดปากหนู
แล้วถ้าไม่ถือกล้องก็คงไม่ป้อนอ่ะ
อะแดง
อืมหอม หอมสตรอเบอรี่มากๆ butter cake ดีอ่ะ ยังไม่เคยกินแก้วมังกร กลัวจะร่วงว่ะ
หนาว
ลองรีวิวร้านเมื่อกี้ดิที่เราไป กินกันมา
ดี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 
รสชาติเป็นไง
อร่อยดี
เต็ม5 ดาว เต็ม5 ให้
สี่
4
ไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่
อ้าวเมื่อกี้บอกอร่อยดี
กินได้
แล้วก็ อะไรนะ หน้าตา
หน้าตาใช้ได้แต่พนักงานไม่ค่อยพูดอะไรเลย
หน้าตา5 ดาวนี่ให้เท่าไหร่
ให้ห้า
บริการให้เท่าไหร่
ให้สาม
ให้ทั้ง3เลย บางให้1 <laughs> พนักงานไม่พูดอะไรเลย
<laughs> อืม
แล้วก็ ช้าไปหน่อย ไม่รวมไอ้อันที่เราไม่รู้นะว่าต้องเรียกอ่ะ
ต้องเรียกต้องบอกว่าเอาเลยอะไรเงี้ย
อันนั้นเราไม่รู้ก็คือเราไม่รู้แต่ว่า เขาทำช้าจริง <laughs> ทำช้าจริงอ่ะ
รอนานมาก
รอนาน แล้วก็อะไรอีกนะ
ยังไงกระเป๋า
คุณภาพของสินค้า
ดูว่า
เต็ม5เลย
เป๋าตัง
สดมากอาหาร ดีอร่อยอร่อยอร่อยแหละ
กุ้งสดมาก
กุ้งสดหมึกสดก็กินไปแค่3อย่าง ไอไก่อะไรนั่นนะ
กุ้งหมึกหอย
ไก่เกาหลี กับ
บิงซู
อะไรนะ ทะเลถาด
อืม
แล้วก็บิงซู แค่3อย่างก็ถือว่าโอเค ถ้าบริการดีก็จะ แจ๋วมากเลยโดยรวมผมให้อยู่ที่ 3.5 ลองแวะไปชิมกันได้ครับร้านนี้ ต้องทำใจเรื่อง อาหารช้าหน่อยนะ เพราะว่าเขาน่าจะต้องดูแลหลาย ไอเนี่ยพนักลูกค้าหลายคนเนี่ย
แต่ตอนเราไปไม่มีใครไง
<laughs> ก็ไม่รู้สินะ
ดูว่าเนี่ย
ฝากไว้เท่านี้ครับ
ดูว่าเนี่ย